เอาคำนี้ไปค่ะแม่ อร่อยทุกคำ ฉ่ำละลายในปากทุกชิ้นค่ะแม่ เอ่ยอะไรก่อน ความจึ้งความปังความว้าว ว้ายแล้วหลากหลายรสชาติน่ากินมากเลย แล้วคนที่ชอบเมอแรงอย่างฉันนะคะ จะอดใจยังไงไหวก็ kin's NATURE ขนมชิ้นแรกของลูกก็จะต้องอร่อยมีประโยชน์กระตุ้นพัฒนาการ ขนมเด็กเมอแรงที่ทำจากผักผลไม้กระปุกนี้รสกล้วยค่ะ อ้ายคุณขาฉันขอกินก่อนแล้วกันนะคะเนาะ หุยเดี๋ยวนะจริงปะเนี่ยต้องลองอีกชิ้นค่ะ แม่คือจะต้องบอกเลยว่า เอาคำนี้ไปค่ะแม่ kin's NATURE ขนมชิ้นแรกของลูกอร่อยทุกคำฉ่ำละลายในปากทุกชิ้นค่ะแม่ประโยชน์จึงจากผักผลไม้วิตามินโปรตีนไฟเบอร์ฉ่ำและกระตุ้นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบขนมใส่ปากตัวเอง เลิศไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารให้ความหวานรสชาติที่หวานนั้นมาจากรสชาติจากธรรมชาติค่ะแม่ ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่มีสารเติมแต่งใดๆ ไม่มีกลูเตน ไม่มีนมวัว มีเพียงไข่ขาวเท่านั้น ลูกๆที่แพ้ไข่ขาวอาจจะต้องเลี่ยง มี 7 รสชาติให้ลูกๆเลือกกินแบบฉ่ำกล้วยรสมะเขือเทศอะโวคาโดผักโขมมะม่วงบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ เหมาะมากเลยที่จะให้เป็นขนมชิ้นแรกของลูก ไม่ใช่เพียงแค่ลูกน้อยเท่านั้นนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ที่กังวลในเรื่องของน้ำหนักตัว หรือคุณแม่ที่ให้นมบุตรที่โหยหาอยากกินขนมมากนะคะ kin's NATURE ตอบโจทย์ค่ะคุณแม่